เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูชีพ พุทธประเสริฐ ประธานคณะกรรมการบริหารหลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต และหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา เป็นประธานในพิธี ไหว้ครู น้อมวันทา บูชาครู สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้ยังได้กล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษา สาขาวิชาการบริหารศึกษา และทำพิธีเจิมตำราเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีคณาจารย์ประจำหลักสูตร พร้อมด้วยนักศึกษาระดับมหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตร่วมพิธี โดยพร้อมเพรียง หน้าห้องประชุมเอื้องสามปอยหลวง ชั้น สิบห้า อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พื้นที่เวียงบัว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อแสดงความเคารพและระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ ผู้ให้วิชาความรู้ ทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการศึกษาให้แก่นักศึกษา ระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งศึกษาในศาสตร์ของผู้นำด้านการศึกษา ให้ศึกษาเล่าเรียนจนประสบความสำเร็จ และนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนางานในสาขาวิชาชีพ ด้านการบริหารการศึกษาต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินา รายงาน